นี่
อันหัวใจ
เท่าไหน
เอาเยอะๆไปเลย
ไม่รู้แต่ต้องใช้เยอะเลย
เอาหมดแต้มเลยเหรอ
ไม่ต้องหมดก็ได้เก็บ
นี่มันเลเวลนะ นี่เลเวล75นะ56 57นะ
ไหน
ตะเกียเลเวลมันขึ้นด้วยนะ
อ่ะเดี๋ยวถ้าเสร็จเดี๋ยวแม่รู้ว่า อืม
เดี๋ยวเขาจะบอกว่าเลเวลอยู่ตรงไหน
แซนดี้ beach beach เอาละชอบมากเลย beach เนี่ย จะแต่งตัวให้เซ็กซี่เลย อันนี้ดีไหม ต้นไม้
Glowing.
อุ๊ย เขาแต่งตัวแบบนี้ ไปชายหาด ขอนี้แล้วกัน
นี่
ผมฟ้า ไม่มีใครทำแบบนี้ได้อีกแล้ว
Trendy.
ต้องใจกล้าบ้าบิ่นมาก ขอแว่นละกัน
แว่นแบบเดียวแดดไม่ส่งตาหรอนะถามจริง
Amazing.
เพราะว่าไม่ต้องใช้หมวก เพราะว่าทากันแดด วิตาย เกือบ โอ้โห เอาไหนดีอ่ะ นี่ผ้าใบควรเอานี่ โอ้โห เลือกเหมือนกันด้วย อุ้ยเขาชุดแดงใส่หมวกด้วย 647 พอรอดไหมเรา
รอดเลย
อุ้ยรองเท้าแบบนี้ไม่ผ่าน
แต่ก็ยอก
อ๋อ
เขาบอกว่ากูจะใส่หมวกป้องกันบักกุยอยู่แล้ว
เราเปลี่ยนไหม คือบัมตกเวทีก็พอไหม บักกุยนี่โหดไปนะ
บอกแล้วว่าเหลืออีกเยอะ
อะไรเหรอ
ถ้าจะดูเลเวลอ่ะ
ปัจจัยอ่ะที่ต้องอัพอ่ะ
เกมไอ้อย่างเนี้ยคมขนาด
ตัดได้ทุกอย่าง
คือแบบห้ามพลาดเลยเหรอ
ใช่ถ้าพลาดแพ้อะ ตัดระเบิดตู้ม
โห
ไอ้อย่าง
ตัดระเบิด
ไหนอะ
ตู้มแพ้
เนี่ย ถ้าจะดูเลเวลอะของหัวใจอะ
นี่ไงตอนนี้เลเวล 57อ่ะ
ไม่
อัพไปอีกเยอะๆเลยนะครับอย่าลืมอัพเฮด
มา
อัน
เยอะๆด้วยนะเดี๋ยวได้ของน้อย
นี้เลเวลหรือเปล่าสาม
เนี่ยเลเวล 57เนี่ย
สามเจ็ด
โอ้ยตาบดีแล้วฮะ
อืม
มา37อย่างนี้เพชร76เนี่ย
เฮด
เลเวล 16
อัพเฮด
อ่ะอย่างละหนึ่งก็แล้วกัน เอาทีละหนึ่ง
อืมฮะก็ยัง
คือ รอยสักด้วยอะ ลิลลี่ ลิลลี่ วินเทอร์
พี่แม่เอารอยสักมาจากไหนอ่ะ
วินเทอร์ ตะกี้เราเลือกโมเดลไง อันนี้ดีกว่า เขาเลือก โอ้โห
Fancy.
winter หน้าหนาวเปิดอกขนาดนี้
แข่งตาย
โอ้โห เอานี้ละกัน เก่งชิค ลายบนลายล่างเลยจ้ะ
Glamorous.
โอ้ แต่เขาเลือกสีสวยนะ กางเกงอะ เอาล่ะ คน โอ้ เอาไหนดีนะ อันนี้ละกัน
Pretty.
หัวไม่เย็นเหรอ
ยังมีต้นคออยู่ โอ้ ว้าว
เอะอันนี้
อันนี้หรอ เพน
เอ๊ะดีไหมไม่รู้อ่ะ
Cute.
โอ้ คิว 1K เลยนะ เป็นไง
ตกเสื้อนี่ไม่ได้แน่นอน
หนาวปอดบวม
ติ้งติ้งติ้งรอ
โอ้โห โอ้ 10 10 10อือหื
เป็นไงเลือกรองเท้าอ่ะ
อ
30แม่ได้30
no thank 1K โอ้ย